ฮึบ ซั่วก่อนแล้วกัน บ่มีถุงบ่เนาะ ถุงซุบมือคั่นโลด ยังเลิศ เฮา น้ำลายเหี่ย น้ำลายเหี่ย เป็นหยังคือน้ำลายเหี่ยคือพี่น้อง แมงวัน สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นิลุย ชาแนลนะคะ วันนี้นะคะ เราจะไปเก็บมะม่วงที่สวนของเรากันนะคะ เก็บมะม่วงมาซั่วกินพี่น้อง อยากกินซั่วหมากม่วง ซั่วหมากม่วง ซั่ว ซั่วแปลว่าหยัง ซั่วแปลว่าหยัง เดี๋ยวสิพาไปเก็บหมากม่วงมาซั่วกันนะจ๊ะ ปุ่นลูกๆ ฮ้องยาวๆ วันนี้เรามีกระต่ายน้อย ฮัลโหล ฮัลโหล เล่นน้ำนี่ที่หนึ่งแล้วหมวกเจ้าเนาะ เก็บมะม่วงกันนะคะ มะม่วงนะคะ ม่วงพี่น้อง เดี๋ยวเราไปกินแก้วขมิ้นกันนะคะ เราจะกินสามฤดูกัน สามฤดูตรงต้นนี้พี่น้อง นี่ไง เราจะกินสามฤดูกันนะคะ เป็นหมากหลายแฮงคุณ เห็นบ่ เป็นหวดอยู่ หมากมันพี่น้อง เราเลือกลูกที่มันใหญ่ไปกิน ลูกที่มันเล็กเราก็ไม่กินนะคะ นี่พี่น้อง เห็นไหมคะ นี่ไง แล้วก็เลือกเอาลูกที่มันใหญ่ กินได้บ่ทันเบิดพี่น้อง กินได้เป็นบางลูก ฮึบ เลือกเอา สงสัยต้องเอาแก้วขมิ้นด้วยแล้วแหละ แก้วขมิ้นก็มีลูกน้อยลูกใหญ่ พี่น้อง ม่วงบ้านสวนของเราปลูกไว้เราก็ได้กินนะคะ อันนี้นิลุยสั่งปลูกตอนนิลุยอยู่โรงพยาบาลเลยพี่น้อง อุ๊บ แก้วขมิ้น พอแล้ว ได้เยอะแล้วนะคะ หลายลูกแล้ว หกลูกเรากินบ่เบิดแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเราจะไปทำมะม่วงกันนะคะ บ้านสวน พี่น้องได้มาแล้วนะคะ แล้วก็ขอขูดออกแล้วกัน อย่าโฟกัสขี้โผเด้อพี่น้อง โฟกัสบักม่วงเด้อ มาพี่น้องมาซั่วบักม่วงนำกันนะจ๊ะ ก่อนอื่นเราก็ใส่น้ำปลา น้ำลายเหี่ย น้ำลายเหี่ย ใส่รสดี ชูรส ข้าวคั่วก็ใส่เด้อพี่น้อง น้ำตาล ตัดเปรี้ยว ใส่สิหลายๆ รสน้ำตาล สร้างเด้อ สร้างเด้อ นี่แมงวัน แมงวันอย่ามานะ แมงวันนะ อันนี้เป็นแจ่วนะคะ แจ่วที่แม่เฮ็ดไว้อยู่แล้วพี่น้อง บักพริก มันแจ่วมันเผ็ดไหม ข้อยเอาบักพริกอยู่แจ่ว มันมีปลาร้าด้วยนะคะ เป็นตากินบ่ล่ะ หา ยั่วไหมคะ น้ำลายเหี่ย น้ำลายเหี่ย แมงวัน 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 ไป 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 อย่าโฟกัสขี้โผเด้อพี่น้อง โฟกัสบักม่วงเด้อ <laughs> สิมาโฟกัสขี้โผกันบ่ได้เด้ ขอซั่วก่อนแล้วกัน บ่มีถุงบ่เนาะ ถุงซุบมือคั่นโลด ยังเลิศ เจ๊หญิง เอาถุงมาให้แน่ มีพริกอยู่นะ ขอใส่พริกก่อนแล้วกัน ถุงมาสุบมือแน่เร็วๆ ใส่น้ำตาลก่อน ข้อยมักหวานเล็กน้อย กับข้าวคั่วอีกนิดนึงนะคะ ถุงขาดบ่นี่ นี่พี่น้อง กำเลย ยั่วเลยนี่ ถึงพริกถึงขิงดีนะคะ บ่ใส่ถุงมือก็ได้เด้พี่น้อง บ่ได้ขี้เดียดแต่ของ แต่ว่ามันแสบมือ <laughs> โอ้ น้ำลายเหี่ย น้ำลายเหี่ย มาแล้วพี่น้อง ซั่วบักม่วง เลิศบ่ เลิศ ซั่วบักม่วงบ้านเฮา น้ำลายเหี่ย น้ำลายเหี่ย เป็นหยังคือน้ำลายเหี่ยคือพี่น้อง แมงวัน เลิศมากนะคะ เลิศ สุดยอด เลิศพี่น้องค่ะ ใครอยากไปเฮ็ดกินซั่วบักม่วงยั่วๆ แบบนิลุยนะคะ อร่อยมาก เลิศ สุดยอด